ขอต้อนรับสู่ The Debate ครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของ Flutter นะครับ ซึ่งเป็นชุดเครื่องมือ UI จาก Google โดยเราจะใช้ข้อมูลแล้วก็มุมมองล่าสุดของปี 2026 มาวิเคราะห์กัน
ใช่ค่ะ ซึ่งหัวข้อที่เราจะมาคุยกันวันนี้นี่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ คือคำถามหลักมันมีอยู่ว่า ปรัชญาพื้นฐานของ Flutter ที่เขาเลือกจะวาดทุกพิกเซลบนหน้าจอขึ้นมาเองทั้งหมดเนี่ย ตกลงแล้วมันคือจุดแข็งที่สุด ที่จะทำให้มันครองตลาดในระยะยาว หรือว่าจริง ๆ แล้วมันกลับเป็นจุดอ่อนร้ายแรงที่สร้างความเสี่ยงเชิงกลยุทธ์ให้กับองค์กรที่เลือกใช้กันแน่ โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่าง Kotlin Multiplatform หรือ KMP
ถูกต้องเลยครับ ในมุมของผมเนี่ยผมมองว่าการที่ Flutter คุมกระบวนการ render เองทั้งหมดเนี่ยนะครับคือไม้ตายที่เปลี่ยนเกมเลย มันมอบประสิทธิภาพและความสม่ำเสมอที่หาตัวจับได้ยากมาก
ส่วนตัวดิฉันกลับมองต่างออกไปนิดนึงค่ะ คือดิฉันคิดว่าการตัดสินใจทางสถาปัตยกรรมของ Flutter โดยเฉพาะการเลือกใช้ภาษา Dart เนี่ย ได้สร้างความเสี่ยงที่น่ากังวลมาก ๆ เลย ทั้งในแง่ของตลาดแรงงานแล้วก็ทิศทางของตัวเทคโนโลยีเอง ซึ่งเป็นเรื่องที่องค์กรใหญ่ ๆ ไม่อาจจะมองข้ามประเด็นนี้ไปได้เลยค่ะ
งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะ ผมอยากจะพาย้อนกลับไปนิดนึงว่า Flutter มันเกิดขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาอะไร คือจริง ๆ แล้วมันคือคำตอบของปัญหาคลาสสิกในการพัฒนาแอปข้ามแพลตฟอร์มในยุคแรก ๆ เลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกับดัก WebView ที่ทำให้แอปมันดูไม่เนียน ไม่รู้สึกเหมือนแอปจริง ๆ หรือปัญหาคอขวดของ Bridge ใน React Native สมัยก่อน ที่การคุยกันระหว่างโค้ด JavaScript กับโค้ด Native มันมีdelay นะครับทำให้ UI ไม่ลื่นไหลเท่าที่ควร
ใช่ค่ะ ปัญหานั้นเป็นที่รู้กันดีเลยในหมู่นักพัฒนา
ทีนี้ทีม Google เขาเลยคิดต่างออกไปเลยครับ จุดเริ่มต้นมันมาจากโปรเจกต์ภายในที่ชื่อว่า Sky พวกเขาลองเอาเบราว์เซอร์ Chrome มา แล้วก็ค่อยๆ ถอดส่วนที่ไม่จำเป็นออกไปทีละชิ้น จนสุดท้ายเหลือแค่แกนหลักจริง ๆ ก็คือ Engine สำหรับวาดภาพที่ชื่อ Skia กับตัวรันภาษา Dart หรือ Dart Virtual Machine
อืม
ผลลัพธ์ที่ได้มันน่าทึ่งมากครับ คือพวกเขาสามารถ render แอนิเมชันที่ซับซ้อนมาก ๆ ได้ที่ 120 เฟรมต่อวินาทีอย่างสบาย ๆ เลย นี่เลยกลายเป็นปรัชญาหลักของ Flutter ที่ว่าเฟรมเวิร์กก็เป็นเบราว์เซอร์ขนาดย่อมของมันเอง มันไม่พยายามจะไปสร้างสะพานเชื่อมกับ UI ของแต่ละแพลตฟอร์ม แต่เลือกที่จะวาดทุกอย่างขึ้นมาเองเลย
อืม เข้าใจปรัชญานั้นนะคะ มันฟังดูทรงพลังมาก แต่การจะทำแบบนั้นได้มันก็ต้องมีการตัดสินใจที่เด็ดขาดมากๆตามมาด้วย โดยเฉพาะเรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องภาษาใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ และนั่นคือจุดที่ Dart เข้ามามีบทบาท
ซึ่งนี่แหละค่ะคือประเด็นที่ดิฉันอยากจะชวนคุยเป็นเรื่องแรกเลย คือดิฉันยอมรับในความสง่างามทางวิศวกรรมของ Flutter นะคะ แต่ในทางปฏิบัติแล้วเนี่ย การตัดสินใจเลือกใช้ภาษา Dart นี่แหละที่มองว่าเป็นปัญหาใหญ่ที่สุด แม้ว่าในทางเทคนิค Dart จะมีข้อดีเยอะมากเลย ทั้งการ compile แบบ just in time ที่ทำให้เรามีฟีเจอร์สุดเจ๋งอย่าง Hot Reload หรือการ compile แบบ ahead of time ที่รีดประสิทธิภาพออกมาได้สูงสุดตอนใช้งานจริง รวมทั้งระบบจัดการหน่วยความจำหรือ garbage collection ที่ออกแบบมาเพื่อ UI โดยเฉพาะ แต่ข้อดีทางเทคนิคเหล่านี้กลับสร้างปัญหาใหญ่หลวงในโลกแห่งความเป็นจริง นั่นคือตลาดแรงงานค่ะ
คุณกำลังจะบอกว่าหาคนเขียน Dart ยากกว่าใช่ไหมครับ
ชัดเจนเลยว่ามีนักพัฒนาแค่ประมาณ 12%ที่บอกว่าตัวเองรู้จักหรือเคยใช้ภาษา Dart ในขณะที่ถ้าเราไปดูฝั่ง JavaScript ซึ่งเป็นภาษาของ React Native ตัวเลขนั้นพุ่งไปถึง 68%เลยนะคะ มันต่างกันหลายเท่าตัวเลยสำหรับองค์กรขนาดใหญ่ที่ต้องสร้างทีม หรือต้องหาคนมาดูแลโปรเจกต์ต่อในอนาคตเนี่ยนี่คือความเสี่ยงมหาศาลเลยนะ แล้วมันไม่ใช่แค่นั้นค่ะ ข้อจำกัดของตัวภาษามันก็เริ่มปรากฏให้เห็นชัดขึ้นเรื่อยๆ อย่างกรณีของโปรเจกต์ Dart Macros ที่ชุมชนตั้งตารอคอยกันมาก ว่าจะมาช่วยลดโค้ดที่ซ้ำๆซากๆ หรือ boilerplate ที่เราต้องเขียนกันเยอะมากใน Flutter แต่สุดท้ายในปี 2025 ทีมงานก็ประกาศยกเลิกไปดื้อๆ
อ๋อ ผมจำได้ครับ ประเด็นนั้นถกเถียงกันหนักมากเลย เหตุผลของทีมงานก็คือ การจะทำ macro ให้ได้เนี่ย มันจะไปกระทบกับความเร็วของ Hot Reload ซึ่งเป็นฟีเจอร์ชูโรง
เห็นไหมคะ นี่มันแสดงให้เห็นถึงทางตันบางอย่างในการพัฒนาตัวภาษาเลยนะ สุดท้ายนักพัฒนาก็ต้องทนใช้เครื่องมืออย่าง Build Runner ที่ขึ้นชื่อเรื่องความช้าในการ generate code ต่อไป ซึ่งพอเราหันไปมองคู่แข่งอย่าง Kotlin Multiplatform หรือ KMP ปรัชญาของเขาดูกลับเข้าท่ากว่ามากในมุมมองขององค์กร KMP บอกว่าเราจะใช้ logic ร่วมกัน แต่ UI ให้ไปสร้างแบบ native ของใครของมัน ซึ่งมันฉลาดมาก เพราะบริษัทสามารถใช้ทีมพัฒนา iOS ที่เชี่ยวชาญ Swift UI และทีม Android ที่เก่ง Jetpack Compose ที่มีอยู่แล้วได้เลย ไม่ต้องไปเสียเวลาและเงินทองมหาศาล เพื่อฝึกคนหรือจ้างผู้เชี่ยวชาญภาษา Dart เพิ่ม นี่คือเหตุผลจริง ๆ ที่เราเห็นข่าวว่าองค์กรใหญ่บางแห่งเริ่มย้ายจาก Flutter ไป KMP ในช่วงปีที่ผ่านมา ไม่ใช่เพราะ Flutter ไม่ดีนะคะ แต่เพราะ KMP มันเข้ากับโครงสร้างองค์กรของเขาได้ดีกว่า
นั่นเป็นมุมมองที่น่าสนใจมากครับ แต่ผมคิดว่าคุณกำลังมองข้ามจุดแข็งที่สำคัญที่สุดที่ได้มาจากการตัดสินใจนั้นไปนะ คือปรัชญา UI ร่วมที่คุณมองเป็นข้อด้อยเนี่ย ในมุมของผมมันคือจุดเด่นที่สำคัญที่สุดเลยต่างหาก การที่ Flutter วาด UI เองทั้งหมด มันคือการรับประกันความสอดคล้องของแบรนด์ หรือ Brand Consistency ที่สมบูรณ์แบบซึ่งเป็นเรื่องคอขาดบาดตายสำหรับแอปพลิเคชันอย่าง Google Pay หรือแอปของค่ายรถยนต์อย่าง BMW ที่ต้องการมอบประสบการณ์ที่เป็นหนึ่งเดียวกันในทุกๆ อุปกรณ์ ไม่ว่าผู้ใช้จะเปิดจากมือถือ Android iPhone หรือแม้กระทั่งบนจอในรถยนต์ของเขา
แต่ความสอดคล้องที่ว่านั้นมันจำเป็นจริงๆหรอคะ
จำเป็นมากครับ ลองนึกภาพตามนะครับ แนวทาง UI แบบ Native ของ KMP ที่คุณชื่นชมเนี่ย แม้จะฟังดูดี แต่สุดท้ายมันก็อาจจะย้อนกลับไปสู่ปัญหาเดิมที่การพัฒนาข้ามแพลตฟอร์มพยายามจะแก้ไขมาตั้งแต่ต้น ก็คือความไม่สอดคล้องไงครับ สุดท้ายคุณก็ต้องดูแลรักษา UI 2 ชุดที่แตกต่างกันอยู่ดี คือ Swift UI สำหรับ iOS และ Jetpack Compose สำหรับ Android ซึ่งต่อให้พยายามทำให้เหมือนกันแค่ไหน มันก็จะมีรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่ต่างกันเสมอ ทั้งเรื่องแอนิเมชัน การตอบสนอง หรือแม้แต่บั๊กที่เกิดขึ้นเฉพาะแพลตฟอร์ม สุดท้ายแล้วต้นทุนในการดูแลรักษามันอาจจะสูงกว่าในระยะยาวด้วยซ้ำไป
เดี๋ยวนะคะ แต่ดิฉันมองว่าความสอดคล้องของแบรนด์ที่พูดถึงเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ผู้ใช้ส่วนใหญ่แคร์หรือเปล่าคะ ว่ากันตามตรงนะ บ่อยครั้งมันเป็นการแก้ปัญหาที่ไม่ได้มีอยู่จริงสำหรับแอปส่วนใหญ่ ผู้ใช้ไม่ได้คาดหวังให้แอปธนาคารบน iPhone ของเขา มีหน้าตาเหมือนกับบนเครื่อง Android ของเพื่อนเป๊ะๆทุกพิกเซลหรอกค่ะ แต่สิ่งที่เขาคาดหวังจริง ๆ คือ แอปนั้นต้องให้ความรู้สึกเป็น native 100%บนอุปกรณ์ที่เขาใช้อยู่ต่างหาก
หมายความว่ายังไงครับที่ว่า native 100%
ก็หมายถึงพฤติกรรมเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่รวมกันเป็นประสบการณ์โดยรวมนะคะ อย่างเช่น Physics ของการเลื่อนหน้าจอหรือ Scrolling Physics Animation ตอนเปลี่ยนหน้าจอ หรือรูปแบบของ UI Control ต่าง ๆ ที่เป็นแบบฉบับของแพลตฟอร์มนั้น ๆ ซึ่ง KMP มอบสิ่งเหล่านี้ให้โดยอัตโนมัติเลย เพราะมันใช้ UI ของ Native จริง ๆ ในขณะที่ Flutter ต้องพยายามอย่างหนักเพื่อเลียนแบบความรู้สึกนั้นให้เหมือนที่สุด ซึ่งมันเป็นงานที่ไม่มีวันจบสิ้นเลยนะ หลักฐานก็คือแผนงานของ Flutter ในปี 2026 นี่ไงคะ ที่มีเป้าหมายใหญ่คือ Deep iOS Fidelity เพื่อที่จะทำให้แอป Flutter รู้สึกเหมือนแอปที่เขียนด้วย Swift UI มากขึ้นไปอีก นี่มันเหมือนการยอมรับกลายๆ หรือเปล่าคะว่า สุดท้ายแล้วผู้ใช้ก็ยังอยากได้ความเป็น native อยู่ดีอะมันคือการพยายามวิ่งไล่ตามสิ่งที่ KMP ได้มาฟรีๆ ตั้งแต่แรก
ผมมองว่านั่นไม่ใช่การวิ่งไล่ตามนะครับ แต่มันคือการยกระดับประสบการณ์ให้สมบูรณ์แบบมากขึ้น และอย่าลืมนะครับว่าการควบคุมเองทั้งหมดมันทำให้เราได้เปรียบเรื่องประสิทธิภาพอย่างมหาศาล ซึ่งเป็นอีกประเด็นที่สำคัญมาก การมาถึงของ Engine ตัวใหม่ที่ชื่อว่า Impeller เนี่ยมันแทบจะยุติข้อถกเถียงเรื่องประสิทธิภาพของ Flutter ไปเลยนะสำหรับนักพัฒนาที่เคยเจ็บปวดกับอาการกระตุกตอนเปิดแอนิเมชันครั้งแรก หรือที่เรียกว่า Shader Compilation Jank ใน Engine ตัวเก่าอย่าง Skia การมาของ Impeller นี่คือเหมือนแสงสว่างเลยครับ มันแก้ปัญหาโดยการ compile shader ทั้งหมดที่จำเป็นไว้ล่วงหน้าหรือ ahead of time ทำให้แอนิเมชันมันลื่นไหล 120 เฟรมต่อวินาทีตั้งแต่เฟรมแรกเลย นี่คือสิ่งที่สถาปัตยกรรมที่ยังต้องพึ่ง Bridge อย่าง React Native ทำไม่ได้
โอ้โห อันนี้ดิฉันยอมรับเลยค่ะว่า Impeller นี่คือ Engineering Masterpiece จริง ๆ เป็นความสำเร็จทางวิศวกรรมที่น่าทึ่งมาก
ใช่ครับ และมันไม่ใช่แค่บนมือถือนะ พอมาถึงฝั่งเว็บ การที่ Flutter รองรับเทคโนโลยีใหม่อย่าง Wasm GC ซึ่งก็คือ WebAssembly ที่มีการจัดการหน่วยความจำในตัว มันทำให้แอป Flutter Web ทำงานได้ใกล้เคียงกับโค้ด Native บนเบราว์เซอร์เลย ผลคือมันเร็วกว่าเวอร์ชันเดิมที่ compile เป็น JavaScript ถึง 2-3 เท่าเลยนะครับ นี่คือการเปิดประตูสู่เว็บแอปพลิเคชันที่ซับซ้อนและตอบสนองได้รวดเร็วอย่างไม่เคยมีมาก่อน KMP อาจจะได้ประสิทธิภาพแบบ Native บนมือถือก็จริง แต่ Flutter ได้ทั้งประสิทธิภาพและความสามารถในการควบคุมทุกพิกเซลอย่างสมบูรณ์แบบบนทุกแพลตฟอร์ม ทั้งมือถือ เว็บ แล้วก็เดสก์ท็อป
แบบนั้นมันจำเป็นสำหรับแอปส่วนใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอคะ เมื่อต้องแลกมากับข้อเสียบางอย่าง คือคุณกำลังเปรียบเทียบกับปัญหาของเมื่อวานนะดิฉันว่าข้อโต้แย้งด้านประสิทธิภาพมันไม่ใช่ประเด็นหลักอีกต่อไปแล้ว เพราะอย่างที่บอกไป KMP มันคือประสิทธิภาพแบบ Native โดยนิยามของมันเองอยู่แล้ว ส่วนฝั่ง React Native เขาก็มีสถาปัตยกรรมใหม่ที่ชื่อว่า Fabric ที่มาช่วยแก้ปัญหาคอขวดของ Bridge ไปได้เยอะมากแล้วเหมือนกัน ช่องว่างด้านประสิทธิภาพมันแคบลงกว่าแต่ก่อนเยอะมากค่ะ
แต่การมีประสิทธิภาพที่เหนือกว่าก็ยังเป็นข้อได้เปรียบอยู่ดีไม่ใช่เหรอครับ
เป็นค่ะ แต่ต้องดูต้นทุนที่ต้องจ่ายด้วย ประสิทธิภาพที่น่าทึ่งของ Flutter มันต้องแลกมากับขนาดแอปพลิเคชันหรือ App Size ที่ใหญ่ขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ เพราะมันต้องแบก engine การ render ทั้งหมดไปโดยตัวเอง นี่คือข้อเสียเปรียบที่สำคัญมาก โดยเฉพาะสำหรับแอปขนาดเล็กหรือในตลาดเกิดใหม่ที่ผู้ใช้ยังใช้อินเทอร์เน็ตที่ช้า และให้ความสำคัญกับขนาดของแอปเป็นอย่างมาก ประสิทธิภาพในทางทฤษฎีที่ 120 FPS อาจฟังดูสวยหรู แต่ในทางปฏิบัติแล้ว มันมาพร้อมกับต้นทุนเรื่องขนาดแอปที่หลาย ๆ โปรเจกต์อาจจะยอมรับไม่ได้
โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นเรามาคุยกันเรื่องใหญ่ที่สุดอีกเรื่องดีกว่า คือเรื่อง Ecosystem กับความเสี่ยงจาก Google ที่คุณพูดถึงในตอนแรก ผมมองว่าเรื่องนี้คนมักจะกังวลกันเกินเหตุไปหน่อยนะ คือในความเป็นจริงระบบนิเวศของ Flutter ตอนนี้แข็งแกร่งมากนะครับ ดูจากตัวเลขง่ายๆก็ได้จำนวนดาวบน GitHub ของ Flutter ตอนนี้มีมากกว่า 162,000 ดวง แซงหน้า React Native ที่มี 116,000 ดวงไปเรียบร้อยแล้ว นี่คือเครื่องพิสูจน์ที่ชัดเจนว่านักพัฒนาทั่วโลกให้ความสนใจและชื่นชอบเทคโนโลยีนี้มากแค่ไหน
แต่ดาวบน GitHub มันไม่ได้เอาไว้จ่ายเงินเดือนพนักงานนะคะ
<laughs> ก็จริงครับ แต่มันสะท้อนถึงพลังของชุมชน แล้วถ้ามองไปที่ตัว Google เอง เขาก็ลงทุนกับโปรเจกต์นี้อย่างหนักหน่วง เราเห็น Flutter ถูกใช้ในแอปสำคัญสำคัญของเขาเอง ไม่ว่าจะเป็น Google Pay Google Ads หรือแม้แต่ส่วนสำคัญสำคัญใน Google Assistant ความกลัวเรื่องสุสาน Google หรือการที่ Google จะลอยแพโปรเจกต์นี้ในอนาคต ผมว่าเป็นเรื่องที่พูดกันเกินจริงไปมากครับ โปรเจกต์มันใหญ่เกินกว่าจะล้มแล้ว และทิศทางในระยะหลังก็ชัดเจนว่ากำลังผลักดันให้มันขับเคลื่อนโดยชุมชนมากขึ้นด้วย
อันนี้ดิฉันไม่เห็นด้วยเลยค่ะ ความเสี่ยงจาก Google หรือ the Google Risk เนี่ย มันเป็นเรื่องจริงที่จับต้องได้และน่ากังวลมาก ดาวบน GitHub ที่คุณพูดถึงมันสะท้อนแค่ความสนใจของนักพัฒนาแต่ละคน แต่มันไม่ได้สะท้อนความต้องการในตลาดแรงงานเลยแม้แต่น้อย ซึ่งถ้าเราไปดูข้อมูลการจ้างงานล่าสุด จะเห็นว่าตำแหน่งงานสำหรับ React Native ยังคงมีมากกว่า Flutter ถึง 6 เท่า นี่คือความเป็นจริงที่องค์กรต้องเผชิญค่ะ แล้วเรื่องที่ Google จะไม่ทอดทิ้งเนี่ย เราก็เพิ่งเห็นบทเรียนกันไปหยกๆ ตอนมีการปลดพนักงานครั้งใหญ่ในปี 2024 ซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงกับทีมที่ทำ Flutter และ Dart อย่างจังเลยนะคะ
แต่นั่นเป็นการปรับโครงสร้างองค์กรโดยรวม ไม่ได้แปลว่าเขาจะเลิกทำ Flutter นะครับ
ไม่ได้แปลว่าเลิกทำ แต่การกระทำแบบนั้นมันสั่นคลอนความเชื่อมั่นอย่างรุนแรงค่ะ การที่องค์กรจะฝากอนาคตทางเทคโนโลยีของผลิตภัณฑ์ตัวเองไว้กับทิศทางกลยุทธ์ของบริษัทเพียงแห่งเดียว ที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ทุกเมื่อ ตามผลประกอบการหรือวิสัยทัศน์ของผู้บริหารเนี่ย มันคือความเสี่ยงที่ใหญ่หลวงมากนะคะ ในขณะที่ถ้าเรามองไปที่ KMP มันยืนอยู่บนรากฐานที่มั่นคงกว่ามาก มันได้รับการสนับสนุนจากระบบนิเวศที่หลากหลายและแข็งแกร่ง ทั้งจากนักพัฒนาฝั่ง Android ดั้งเดิมที่ใช้ Kotlin เป็นปกติอยู่แล้ว และยังสามารถดึงดูดนักพัฒนาฝั่ง iOS ได้อีกด้วย มันจึงมีความยืดหยุ่นและเสถียรภาพในระยะยาวที่ดูน่าเชื่อถือกว่ามาก
พอฟังคุณพูดมาทั้งหมด ผมก็ยังขอยืนยันในมุมมองเดิมนะครับว่า การตัดสินใจของ Flutter ที่จะควบคุมกระบวนการ render ทั้งหมด เป็นการเดิมพันที่กล้าหาญและพิสูจน์แล้วว่าถูกต้อง ด้วยเทคโนโลยีอย่าง Impeller และ Wasm GC ทำให้ Flutter บรรลุถึงระดับของประสิทธิภาพและความสม่ำเสมอที่ไร้เทียมทาน ทั้งบนมือถือเว็บและเดสก์ท็อป ความท้าทายเรื่องภาษา Dart ที่คุณกังวล ผมมองว่าเป็นปัญหาที่กำลังค่อยๆ ลดน้อยลงไปเรื่อยๆ ตามการเติบโตของชุมชนและเครื่องมือต่างๆ ที่ดีขึ้น สุดท้ายแล้วทั้งหมดนี้ทำให้ Flutter เป็นเครื่องมือที่ดีที่สุดสำหรับการสร้างสรรค์ประสบการณ์ที่เน้นแบรนด์เป็นสำคัญ และต้องการความสมบูรณ์แบบในทุกแพลตฟอร์มอย่างแท้จริงครับ
ส่วนในมุมของดิฉันนะคะ ก็ยังคงมองว่าแม้ Flutter จะเป็นผลงานทางวิศวกรรมที่น่าประทับใจอย่างยิ่ง แต่การตัดสินใจในระดับพื้นฐานทั้งการเลือกใช้ภาษาเฉพาะกลุ่ม และปรัชญา UI ร่วมที่ตัดขาดจากความเป็น native ของแพลตฟอร์ม ได้สร้างอุปสรรคเชิงกลยุทธ์ที่สำคัญเกินกว่าจะมองข้ามได้ค่ะสำหรับธุรกิจจำนวนมาก โดยเฉพาะองค์กรขนาดใหญ่ ดิฉันจึงมองว่าแนวทางที่เน้นการปฏิบัติได้จริงของ KMP ซึ่งเลือกใช้ตรรกะร่วม แต่ยังคง UI แบบ Native เอาไว้ กลับเป็นเส้นทางที่ยั่งยืนและมีความเสี่ยงต่ำกว่าในระยะยาว เพราะมันสามารถใช้ประโยชน์จากบุคลากรและองค์ความรู้ที่องค์กรมีอยู่เดิม และที่สำคัญที่สุดคือ มันรับประกันความเป็น Native ที่ผู้ใช้คุ้นเคยอย่างสมบูรณ์แบบค่ะ
น่าสนใจมากครับ คือความแตกต่างระหว่าง 2 ปรัชญานี้ มันสะท้อนให้เห็นถึงความท้าทายใจกลางของการพัฒนาแอปพลิเคชันในยุคนี้ได้อย่างชัดเจนเลยนะ ระหว่างการสร้างประสบการณ์ที่เป็นหนึ่งเดียวสมบูรณ์แบบ กับการปรับตัวให้เข้ากับแต่ละแพลตฟอร์มอย่างแนบเนียน
ถูกต้องเลยค่ะ และข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันในวันนี้ ก็แสดงให้เห็นว่ามันไม่มีคำตอบที่ถูกที่สุดเพียงหนึ่งเดียวจริง ๆ ตัวเลือกที่ดีที่สุดมันขึ้นอยู่กับเป้าหมายของโปรเจกต์ โครงสร้างของทีม และกลยุทธ์ในระยะยาวของแต่ละองค์กรอย่างแท้จริงค่ะ